สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ ครัวหอมกรุ่นของเราวันนี้ แนะนำเมนูใหม่นะคะ ผัดผักกาดขาวใส่ไข่ ส่วนผสมก็ดูตามเราไปเลยแล้วกันนะคะ ผักกาดขาว แตงกวา แครอทหั่นชิ้น ไข่ไก่นี่เราใช้สองฟองนะคะ พริกนี่ใส่ให้สวยงามนะคะ ใส่หกเม็ด กระเทียมสับหกกลีบ ซีอิ๊วขาวเราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนิดเดียวค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ อุ้ยไม่ใช่ ใช้นิดๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันกันเลยนะคะ เตรียม ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียม ลงไปเจียวให้หอมนะคะ หอมกรุ่น หอมกรุ่นตามสไตล์ครัวหอมกรุ่นนะคะ แล้วใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่ ใส่ไข่นี่คือเพื่อให้แบบไข่เขาจะหอมหอม ทำให้น้ำซุปหอมขึ้น หลังจากนั้นก็ใส่ผักลงไป ใส่ผักกาดขาว ผักกาดขาวนี่เวลาล้างนี่เราแช่น้ำเกลือด้วยนะคะ ใส่แตงกวาลงไป ใส่แครอทหั่นชิ้นลงไป แตงกวากับแครอทนี่เราทำตกแต่งให้สวยงามนะคะ ใส่พริกลงไป บางคนแบบทานอาหารแล้วเลี่ยนก็คือใส่พริก บางทีอยากจะเคี้ยวพริกด้วยอะไรด้วย ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่น้ำตาลทราย หลังจากนั้นก็คนขลุกขลิกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็น้ำนี่จะยังไม่เติม รอดูสักพักว่าในผักต่างๆจะมีน้ำออกมาไหม ถ้าไม่มีน้ำออกเราค่อยเติมน้ำ ในกรณีผัดนะคะ ก็คือจะใส่น้ำที่ขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ ของเรานี่คือหลังจากที่ผัดเสร็จแล้วใกล้จะตักนะคะ เราจะใส่เนี่ยไข่ไข่ลงไป เพื่อให้น้ำซุป หวานนะคะ น้ำซุปผัดเนี่ยจะหวาน เราจะใส่ตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ตอนแรกหนึ่งฟอง และตอนสุดท้ายอีกหนึ่งฟอง ก่อนที่เราจะตักเสิร์ฟนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ วันหน้าจะได้มาทำคอนเทนต์ใหม่ๆ คลิปดีๆให้ทุกคนได้รับชมอีกนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย